สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกวางจะมาสอนการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งการใช้อินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นบนมือถือหรือว่าในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีบริการอินเทอร์เน็ตเช่นกันนะคะ บริการอินเทอร์เน็ตนะคะ ได้รับความนิยมคือการเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะ ส่วนประกอบนะคะ สิ่งที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะ ก็คือ หนึ่ง คำว่าเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์เป็นแหล่งที่เก็บข้อมูลต่างๆที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะคะ อย่างเช่นนักเรียนต้องการค้นหานะคะนักเรียนก็จะพิมพ์คำเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะขึ้นเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนเข้าไปนะคะ ก็การที่นักเรียนจะค้นหาเว็บไซต์ต่างๆนะคะ นักเรียนต้องเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะคะ เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเป็นโปรแกรมนะคะ ในเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับแสดงข้อมูลต่างๆ ข้อความภาพเสียงนะคะ ซึ่งที่โรงเรียนครูกวางได้ให้นักเรียนลองเข้าไปที่ Google Chrome ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนถ้าเครื่องไหนไม่มี Google Chrome ครูกวางให้เข้าไปที่ Internet Explorer หรือว่า Microsoft Edge นะคะ เราไปค้นหาข้อมูลจากเบราว์เซอร์ไหนก็ได้นะคะ เมื่อเข้าสู่เบราว์เซอร์นะคะ ก็จะมี ยู อาร์ แอล นะคะ ยู อาร์ แอล คือ Universal Resource Locator นะคะ เป็นตำแหน่งชื่อของเว็บไซต์ที่ต้องระบุทุกครั้งที่ต้องการเปิดเว็บไซต์นะคะ ต่อไป เอช ที ที พี นะคะ เอช ที ที พี ก็คือ Hypertext นะคะ Transport Protocol นะคะ เป็นส่วนที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อมา World Wide Web นะคะ เวลาที่นักเรียนค้นหานักเรียนจะใช้ ดับเบิลยู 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 นะคะ เขาเรียกว่า World Wide Web นะคะ ก็พิมพ์ไปนะคะ เป็นบริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ บริการนี้ก็คือการเปิดเว็บไซต์ต่างๆนั่นเองนะคะ เวลานักเรียนจะเปิดเว็บไซต์อะไรก็ตาม นักเรียนต้องใช้ World Wide Web นะคะ อย่างเช่น World Wide Web Google นะคะ นักเรียนดูนะ อืม ต่อมาดูนะคะ อย่างเช่น นักเรียนเข้าไปเห็นไหมคะ มันจะมีคำว่า เอช ที ที พี นะคะ ชัดไหมคะ เอช ที ที พี เอส นะคะ แล้วก็เข้าไป World Wide Web เห็นไหมคะ แล้วก็เป็น Google dot co dot th นะคะ อ่า นักเรียนเข้าไป อันนี้คือองค์ประกอบของเว็บไซต์ Google นะคะ ทีนี้เข้าไปนะคะ ดูนะคะ เว็บไซต์อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีทั้ง เอช ที ที พี เอช ที พี พี อ่า เอช ที ที พี เอส ซึ่ง เอช ที ที พี เอส จะสามารถป้องกันการโจรกรรมข้อมูลได้ดีกว่านะคะ ถ้านักเรียนเข้าไปนะคะ เว็บไหนที่เป็น เอช ที ที พี เอส นะคะ จะดีกว่า นะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูเว็บเพจนะคะ เว็บเพจคือหน้าต่างของเว็บไซต์คือเพจเพจนี้นะคะ หน้าต่างของเว็บไซต์โดยทั่วไปแล้วเว็บไซต์จะประกอบด้วยเว็บเพจหลายๆเว็บเพจนะคะ อย่างเช่นนักเรียน เข้าไปที่เว็บไซต์ของสทศใช่ไหมคะ นักเรียนต้องการดูอะไร นักเรียนคลิกเข้าไปตรงนั้นเขาเรียกว่าเว็บเพจนะคะ คือหน้านะคะ หน้าของเว็บไซต์ เข้าใจไหมคะอ่า ในตรงเนี้ยเว็บไซต์คือเว็บไซต์ของสทศ ใช่ไหมคะ เนี่ยชื่อเว็บไซต์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอ่าจากนั้นนักเรียนคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปหนึ่งเรื่องนะคะ ใช้เมาส์คลิกหรือใช้มือจิ้มลงไปนะคะ อย่างเช่นเราต้องการดูชั้นป .หก ตรงนี้นะคะ นักเรียนจิ้มเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะแสดงเว็บเพจขึ้นมานะคะ ต่อมาคำว่า Home Page นะคะ Home Page เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์เมื่อเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ เขาเรียกว่า Home Page นักเรียนเปิดสมมุติว่านักเรียนเข้าไปค้นหา เว็บของสทศนะคะ พิมพ์เข้าไปปุ๊บ หน้าแรก หน้าแรกของเว็บไซต์เขาเรียกว่า Home Page นะคะ อ่าต่อมาคำว่าลิงก์นะคะ ลิงก์เว็บไซต์บางเว็บไซต์สามารถเชื่อมโยงไปยังส่วนอื่นๆ โดยเว็บไซต์อื่นๆ โดยตำแหน่งที่เชื่อมโยงนั้นเรียกว่าลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกสมมุติว่านักเรียนเข้าไปดู ข้อมูล เจอข้อมูลอะไรดีๆ นักเรียนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ คัดลอกแล้วเอาไปแชร์ให้เพื่อนได้นะคะ เขาเรียกว่าลิงก์นะคะ โอเคเนาะ นักเรียนดูการเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตครั้งแรกหากคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะคะ ให้เปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ขึ้นมา อาจจะเป็น Google Chrome หรืออ่า Microsoft Edge นะคะ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะคะ นักเรียนคลิกเข้าไปเลยนะอ่าจากนั้นนะคะ นักเรียนมาดู เว็บเบราว์เซอร์นะคะ หรือ นักเรียนคลิกเข้าไปที่ Start นะคะ หรือเข้าไปที่แล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะคะ นักเรียนเข้าไปที่ Microsoft Edge ตรงนี้ได้ นะ อ่ะทีนี้มาดูการใช้ Google Chrome นักเรียนใช้เป็นอยู่แล้วนะคะ เลือกอ่ะเข้าไปที่ Start ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่า หน้าตาก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ หน้าตาขึ้นมาแบบนี้นะ เปิดโปรแกรมแล้วนะคะ เห็นไหม อ่ะเมื่อนักเรียนเข้าไปที่ Microsoft Edge นะคะ ก็จะขึ้นมาที่ Google นะคะ เพราะว่านักเรียนใช้อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ใช่ไหมคะ ก็จะขึ้น Google ขึ้นมานะคะอ่ะทีนี้นักเรียนดูนะคะอ่า ชื่อเว็บไซต์คือตรงนี้นะคะ เว็บไซต์คือ Google นะคะอ่าตรงนี้คือปุ่มย้อนกลับหรือกลุ่ม ปุ่ม back นะคะ ตรงนี้คือแถบที่อยู่ แถบที่อยู่คือทั้งหมดเลยตั้งแต่ เอช ที ที พี เอส จนถึง dot co dot th นะคะ อันนี้ทั้งหมดเลยเรียกว่าแถบที่อยู่นะคะ ตรงนี้คือพื้นที่แสดงหน้าเว็บเพจก็จะเห็นว่างเปล่าอยู่ใช่ไหมคะ ก็จะมีคำให้ค้นหา นักเรียนก็คลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์คำที่ต้องการค้นหานะคะ จากนั้นนักเรียนดู หน้าต่างโปรแกรม Google Chrome นะคะ นักเรียนเข้าไปที่ Google Chrome ปุ๊บ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะกับ Microsoft Edge นะคะ ก็จะมีชื่อเว็บไซต์ มีแถบที่อยู่ปุ่มย้อนกลับ แล้วก็พื้นที่แสดงหน้าเว็บเพจนะคะอ่ามีสองอย่างเนี้ย ถ้ามีสองอย่างนี้นักเรียนถนัดใช้โปรแกรมไหนมากกว่ากันคะ ครูกวางเชื่อว่านักเรียนจะใช้ Google Chrome ใช่ไหมคะ เพราะว่าง่ายนะคะ รวดเร็วนะคะ โอเคเนาะ จากนั้นนะคะนักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับค้นหาข้อมูลนะคะ นักเรียนก็พิมพ์คำลงไปนะคะอ่าเว็บไซต์หรือเครื่องมือที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลอินเทอร์เน็ต เราเรียกว่า Search Engine นะคะ Search Engine นะคะนักเรียนอ่า ทีนี้นักเรียนเข้าไป นักเรียนก็จะพิมพ์คำหนึ่งคำมา อย่างเช่นคำว่า ลอย กระทงนะคะ พิมพ์ลงไปเลยนะคะอ่ามันก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะอ่าในตัวอย่างในตัวอย่างของเขา พิมพ์คำว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเขาพิมพ์ตรงนี้ว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ พอเรากด enter ปุ๊บนะคะ ก็จะขึ้น มาเยอะแยะเลยหลายเว็บไซต์นะคะ หลายเว็บนะคะ นักเรียนต้องเลือกเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะคะนักเรียนว่าอันไหนน่าสนใจนักเรียนก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นั้นที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ นักเรียนก็คลิกเข้าไปนะอ่าทีนี้ การค้นหาข้อมูลนะคะ จะต้อง ใช้คำที่เราพิมพ์เข้าไปแล้ว ระบบจะค้นหาข้อมูลได้ง่ายนะคะ ความหมายไม่กว้างเกินไป ไม่ใช่พิมพ์เป็นประโยคยาวนะคะ อันนี้ก็ ยาวไปนะคะ ถ้านักเรียนต้องการศึกษาเรื่องแม่เหล็กนะคะ สนใจเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กนะคะ หากนักเรียนใช้คำว่าแรงอย่างเดียวมันอาจจะเป็นแรงอย่างอื่นนะคะ แต่ถ้านักเรียนต้องการแรงแม่เหล็ก นักเรียนก็ต้องพิมพ์คำว่าแรงแม่เหล็ก เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่พิมพ์ว่าแม่เหล็กเฉยๆนะคะ ใช้คำที่ ครอบคลุมสั้นๆนะคะ แต่ครอบคลุมนะคะถ้านักเรียนพิมพ์ว่าแรงมันก็จะเป็นพวกแรงขึ้นมาเห็นไหมคะ ถ้านักเรียนพิมพ์คำว่าแรงแม่เหล็กก็จะขึ้นแรงแม่เหล็กขึ้นมาเนาะ โอเค เดี๋ยวนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนกด enter นะคะ กดค้นหานะคะ ก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ ถ้านักเรียนต้องการค้นหารูปภาพให้นักเรียนกดรูปภาพนะคะ ถ้านักเรียนต้องการค้นหาวิดีโอก็สามารถกดได้เลยนะคะ อ่า ในตัวอย่างนะคะ เขากดหารูปภาพก็จะมีรูปภาพขึ้นมาเยอะแยะเลย อ่า แล้วนักเรียนก็คลิกไปที่รูปภาพที่เราสนใจนะคะ อ่า สมมุติว่าเราคลิกรูปภาพนี้นะคะ เราต้องการที่จะเซฟรูปภาพนี้ไว้นะคะ ให้นักเรียนคลิกเมาส์ ด้านขวามือนะคะ คลิกเมาส์ขวานะคะ จากนั้นให้นักเรียนกดคำว่า save เห็นไหมคะ save image หรือ save picture อะไรก็แล้วแต่นะคะ save as นะคะ นักเรียนก็เซฟไว้ นะ โอเค จากนั้น การที่เราเซฟนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าเราจะเก็บข้อมูลในไฟล์หรือในโฟลเดอร์ไหนนะคะ อ่า เราคลิกปุ๊บเซฟแล้วนะคะ ก็จะมีปุ่มที่ อ่า มีหน้าตาขึ้นมาประมาณนี้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยเนาะ อ่า นักเรียนต้องการเซฟในเดสก์ท็อปหรือว่าในไฟล์อื่นๆก็ได้นะคะ แล้วนักเรียนก็ใส่ชื่อเปลี่ยนชื่อได้นะคะ แล้วก็กดเซฟนะคะ งานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสาม นะคะ แล้วนักเรียนบอกว่านักเรียนมักใช้อินเทอร์เน็ตด้วยวิธีใด นะคะ เพราะเหตุใดนักเรียนใช้ Google Chrome หรือ อ่า Microsoft Edge หรือ Internet Explorer นะคะ ต่อมา การใช้คำค้นอย่างไรให้ได้ข้อมูลที่รวดเร็วและตรงตามความต้องการครูบอกไปแล้วนะคะว่าการที่เราจะค้นหาข้อมูลนะคะ เราต้องเลือกคำที่สั้นๆแต่ครอบคลุมนะคะ อ่า ต่อมาหน้า สามสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนสังเกต หน้าตา ตรงนี้หน้าเว็บไซต์นี้ แล้วบอกว่าหมายเลขหนึ่งคืออะไร สอง สาม สี่ ห้า คืออะไร โอเคไหมคะ?